อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงเนาะ <coughs> มาอัปเดตสวนเฮาหน่อยหนึ่งเนาะปลูกกล้วยเนาะมื้อเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สิบสองเดือน เอ้ยวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเนาะ อืม ปีสองพันยี่สิบสองเนาะเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะ ปลูกกล้วยเนาะต้นใหญ่เนาะ มาปลูกก็สี่กก เนาะ นี่สี่กกเนาะปลูก <coughs> นี่เงาะกกนี้นี่นี่นี่เนาะเหลี่ยมนี่เนาะ เด็กบรรยากาศยามแลงอีกเดียวห้องก็สิได้อัน เมื่อสวรรค์แล้วเนาะเนาะกลับสวรรค์ ตอนนี้ก็ห้าโมงเนาะ กำลังเก็บเครื่องเก็บของเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดหลายแนวเนาะคือ เฮ็ดแซนด์วิชปลาแหน่เอาไม้มาแหน่แล้วก็ ปลูกกกกล้วยใส่ฝุ่นกกพร้าวแล้วก็ เฮ็ดฮ้าน บักบวบเนาะ อะไรให้มันเป็นห่มเนาะ นี่ก็ถือว่า จะใกล้สำเร็จแล้วเนาะแล้วก็ เอาถังขี้เหงื่อมาไว้เนาะให้เขาเจ้าถิ่มเพราะว่ามันหกแห้งเนาะเจ้ามา หลิ้นมากินอยู่นี่มาพักผ่อนอยู่นี่เฮาก็ให้มาเนาะแต่ว่าบ่ให้มาทำลายเนาะให้มารักษาช่วยกันก็คือเก็บขี้เหงื่อเก็บหยังเนาะหลังจากกินแล้ว เนาะบรรยากาศยามหนองเฮาก็กินก็พอเกลือหัวอาหารปลาแล้วกินนี่เนาะ อืม ปลาบ่อนมันยากยากเนาะมันหายใจ ปลาปีนี้อาจจะจะจะบ่ได้กินดอกเนาะปีหน้าพุ่นเราจึงใหญ่ อืม ตอนนี้ก็งัวก็พร้อมเข้าคอกเนาะ งัวบางคนก็ได้ไหลมาบางคนก็มันมาเอง ถ้าพุ่นกับควายเนาะ ทางพี่ภาษาบ้านหัวน้ำสร้าง จักหน่อยก็เขาก็แล่นว่าวอยู่เนาะ ประมาณอาทิตย์หน้าพุ่นเนาะเขาจะได้มาอยู่ในนี่ประมาณสองอาทิตย์เนาะ เขาก็สิสืบต่อเฮ็ดอันนั้นเนาะบัดนี้เฮ็ดเถียงนา แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเฮือเนาะเพราะว่าเฮือตัวนี้ก็เจ้า อย่าไปลงทุ่งเนาะเพราะว่าเขาจะไปหาปลา เฮือก็ยังพายบ่ได้เป็นหยังเนาะยังเฮ็ดยังพังยังบ่จักวิธีพาย อืมไปเบิ่งปลาเนาะบัดเนาะ ปลากินหัวหาน เนาะปลา อืม ปลาเต้นปลาน้อยๆ อันนี้ก็บัวเนาะ บัวใบเดียวนี่ ถ้าสิเป็นหรือบ่ อืมเอามาถิ่มไว้ซื่อๆเนาะมันสิติดอยู่บ่ล่ะนี่ เบิ่งๆๆไปเสียบลงที่ดิน มันถึงสิเป็น จักเป็นหรือบ่เป็นเนาะบ่ทรงเต้นอันนี้ก็หักเลย ใบมันหักช้ำ อืม นี่จอก อันนี้ก็ผักตบนี่ ลังกับไก่เนาะไก่พันไข่ เต็มเดี๋ยวนี้มันก็หาสะหากินยังกว่าแถวนี้แหละเนาะ จักเสียมันกินพี่จัง เนาะ มาดุกก็ไปเก็บเพืองมา นี่มะพร้าว ปลูกใหม่ มะพร้าวก็ปลูกก็ต้องบนทางเหยียบเนาะ นี่ เหยียบไปเลย ไก่หาสะกินหากินเนาะ เนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเพียงอันนี้เนาะอัปเดตเท่านี้เนาะพบกัน อี พี หน้าเนาะ ขอบใจที่รับชมรับฟังเนาะแต่อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจงานคลิปครั้งต่อไปของเราเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกัน อี พี หน้า